สวัสดีครับ ผมชื่อเจตนะครับ วันนี้ผมขอเล่าเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อไม่นานมานี้ให้ฟังนะครับ คือเรื่องมันเริ่มจากที่ผมกำลังมองหาบ้านเช่าหลังเล็กๆ สักหลังหนึ่งในต่างจังหวัด เพื่อหนีความวุ่นวายจากเมืองกรุง พอดีช่วงนั้น งานผมไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะพักสมองพักใจซะหน่อย ที่บ้านผมก็มีฐานะพอสมควรอยู่แล้วครับ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เลยไม่รีบต้องกลับไปทำงาน ผมใช้เวลาหาอยู่นานเหมือนกัน จนไปเจอประกาศให้เช่าบ้านหลังหนึ่งในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ทั้งหลัง สภาพดีมาก ราคาก็ถูกจนน่าตกใจ เจ้าของเขาบอกว่าให้เช่าเพราะจะย้ายไปอยู่กับลูกๆ ตัวบ้านตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยวๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้ห่างจากถนนใหญ่มากนัก ผมเลยสนใจแล้วติดต่อไปเพื่อขอนัดดูบ้านครับ พอได้ไปดูบ้านจริงๆ ก็ต้องบอกว่าสภาพดีมากจริงๆ ครับ เป็นบ้านไม้ธงไทยที่ดูเก่าแก่ แต่ก็ยังสวยงาม มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาอยู่รอบๆบ้าน ผมรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็นเลยครับ เจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชายสูงอายุเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าแก่ของตระกูลเขา สร้างจากไม้ทั้งหลังเลยครับ แกย้ำนักย้ำหนาเลยว่า ไม้ทุกชิ้นในบ้านนี้คือไม้เก่าแก่หายากทั้งนั้น ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่ารู้สึกว่าบ้านมันดูสวยคลาสสิกดีครับ ก็เลยตกลงทำสัญญาเช่ากันทันที จ่ายค่ามัดจำและค่าเช่าล่วงหน้าไปเรียบร้อย พร้อมกับรับกุญแจมาเลย แกบอกว่าหลังจากนี้ก็เข้ามาอยู่ได้เลยตามสบาย ผมก็เลยไม่ได้ซักถามอะไรมากครับ วันย้ายของผมมาถึง ผมมาพร้อมกับเพื่อนสนิทที่ชื่อวิน เพื่อช่วยขนของครับ พอเข้ามาในบ้าน วินมันก็ทักขึ้นมาว่า เฮ้ย บ้านดูขลังจังวะ ผมก็หัวเราะแล้วบอกมันว่า เออ ก็บ้านไม้ไง แก่ๆหน่อยก็งี้แหละ ในตอนนั้นเราสองคนก็ช่วยกันจัดข้าวของกันจนเสร็จเรียบร้อยครับ ช่วงเย็นๆ เราก็นั่งกินข้าวกันในบ้าน วินมันก็จ้องมองไปที่เนื้อไม้บนเพดาน แล้วพูดขึ้นมาว่า เจดว่าแต่ไม้ที่เอามาทำบ้านนี้ มันดูแปลกๆว่ะ ผมก็งงๆว่ามันหมายถึงอะไร แต่มันก็ไม่ได้อธิบายอะไรต่อ แค่บอกว่ามันรู้สึกแปลกๆเฉยๆ แต่ก็ชวนกันคุยเรื่องอื่นต่อครับ จนดึกดื่น วินมันก็ขอตัวกลับ เพราะพรุ่งนี้ต้องรีบไปทำงานแต่เช้า ส่วนผมก็จัดข้าวของต่ออีกนิดหน่อย ก่อนจะอาบน้ำแล้วเข้านอนครับ ผมรู้สึกว่าการได้ย้ายมาอยู่ที่นี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ บรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนจริงๆ ผมหลับไปอย่างสบายใจ โดยไม่ทันคิดเลยว่า ไอ้ความสบายใจที่ว่านั้น มันจะอยู่กับผมได้อีกไม่นาน คืนแรกที่ผมอยู่คนเดียว ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ผมนอนหลับสบายดีจนถึงเช้า แต่พอตื่นขึ้นมาแล้ว เดินไปดูรอบๆบ้าน ผมก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดแปลกไปครับ คือบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านไม้ทั้งหลังใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ตรงพื้นไม้บางจุด ผมเห็นร่องรอยเหมือนรอยขูดขีด คล้ายๆกับรอยเล็บสัตว์ขนาดใหญ่ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ อาจจะเป็นรอยของสัตว์เลี้ยงของเจ้าของเก่าก็ได้ครับ ผมก็เดินดูไปเรื่อยๆ จนไปถึงบริเวณห้องครัว ผมก็เห็นรอยขูดที่พื้นอีกครับ และในห้องครัวก็มีรอยขูดขีดแบบเดียวกันนี้อยู่ตามพื้นไม้ด้วย ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ แล้วก็เริ่มคิดว่า รอยพวกนี้มันเหมือนรอยขีดข่วนของคนมากกว่าสัตว์ ผมก็พยายามมองหาคำอธิบายครับ อาจจะเป็นรอยเฟอร์นิเจอร์ที่ลากไปมาก็ได้ แต่ลักษณะมันไม่เหมือนเลยครับ มันดูเหมือนรอยเล็บขูดมากกว่า ผมก็เลยปล่อยวาง แล้วคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกครับ แล้วก็ไปหยิบไม้กวาดมาทำความสะอาดบ้าน พอทำความสะอาดไปได้สักพัก ผมก็ไปสะดุดตาเข้ากับเสาไม้ต้นหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางบ้านครับ ตรงเสานั้นมีรอยขีดเป็นแนวยาวเต็มไปหมดเลยครับ ลักษณะคล้ายกับรอยเล็บคน แต่เป็นเล็บที่ยาวมาก แล้วก็ขีดลงไปบนเนื้อไม้ จนเป็นรอยบุ๋มลงไปเลย ผมเริ่มรู้สึกใจไม่ดีแล้วครับ ผมพยายามปลอบใจตัวเองว่า อาจจะเป็นรอยแกะสลักก็ได้ แต่ใครจะไปแกะสลักแบบนี้ มันดูไม่เหมือนงานศิลปะเลยครับ มันดูเหมือนรอยที่เกิดจากการขูดอย่างแรงและต่อเนื่อง ผมเลยลองใช้มือลูบๆดูตรงรอยนั้น ก็รู้สึกได้ถึงความคมและลึกของมัน ผมเริ่มรู้สึกขนลุกครับ แล้วก็เดินไปดูเสาต้นอื่นครับ แล้วก็พบว่ามีรอยขีดแบบเดียวกันนี้อยู่ตามเสาต้นอื่นๆด้วย แต่ที่เสาต้นที่ผมเจอเป็นต้นแรก รอยมันจะเยอะที่สุดครับ เหมือนกับว่ามีใครบางคนหรืออะไรบางอย่าง พยายามจะขูดเสานั้นอย่างบ้าคลั่ง แล้วรอยก็ลามไปเสาต้นอื่นๆ รอบบ้าน ผมเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลแล้วครับ ยิ่งคิดก็ยิ่งหลอน ผมพยายามจะหาเหตุผลมาหักล้างความคิดของตัวเอง แต่ก็หาไม่ได้เลยครับ ผมเลยตัดสินใจโทรไปหาเจ้าของบ้าน แต่เบอร์โทรที่แกเคยให้ไว้ มันปิดไปแล้วครับ ผมพยายามโทรหลายครั้งก็ยังคงปิดอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนอีกคนครับ ชื่อชิน เป็นเพื่อนสนิทที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ครับ ผมเล่าเรื่องรอยขีดข่วนบนเสาให้มันฟัง แล้วก็เล่าเรื่องความรู้สึกแปลกๆ ที่ผมรู้สึกได้ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่ ชินมันก็บอกว่าให้ผมลองสำรวจบ้านดูดีๆ ครับ มันบอกว่าบางทีบ้านหลังนี้อาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ก็ได้ ผมก็เลยตัดสินใจทำตามที่มันบอกครับ ผมเดินสำรวจบ้านทุกซอกทุกมุม ทั้งในตัวบ้านและรอบๆบ้านครับ แต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติครับ ยกเว้นรอยขีดข่วนพวกนั้น แต่ผมก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี ผมรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองตลอดเวลา ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆตัวตลอดเวลา และที่สำคัญ ผมรู้สึกได้ถึงกลิ่นบางอย่าง กลิ่นที่คล้ายกับดอกไม้เก่าๆ กลิ่นที่คล้ายกับดอกไม้แห้งๆ แต่ก็ไม่ใช่ มันเป็นกลิ่นที่อับๆ เหมือนกลิ่นของอะไรบางอย่างที่ตายไปแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ดูในอินเทอร์เน็ตครับ บางทีอาจจะเจออะไรที่ช่วยให้ผมคลายความสงสัยได้บ้าง ผมหวังว่าสิ่งที่ผมกำลังเผชิญอยู่นี้ มันจะเป็นแค่เรื่องที่ผมคิดไปเองครับ ผมใช้เวลาเกือบทั้งคืนในการค้นหาข้อมูลบ้านหลังนี้ในอินเทอร์เน็ตครับ ผมลองใช้ชื่อเจ้าของเดิม แต่ก็ไม่เจออะไรเลย ผมเลยลองใช้คำว่า บ้านไม้ทรงไทย แล้วก็ใส่ชื่อหมู่บ้านที่บ้านตั้งอยู่ลงด้วยครับ แล้วผมก็เจอเข้ากับกระทู้เก่าๆในเว็บบอร์ดแห่งหนึ่ง มันเป็นกระทู้ที่ถูกตั้งมาหลายปีแล้วครับ เนื้อหาเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งที่สร้างจากไม้โลงศพครับ ผมอ่านแล้วก็รู้สึกใจไม่ดีเลยครับ เพราะกระทู้มันพูดถึงรายละเอียดของบ้านหลังนี้ ที่คล้ายกับบ้านที่ผมเช่าอยู่มาก ทั้งเรื่องของทำเลที่ตั้ง ลักษณะของบ้าน แล้วก็เรื่องของเจ้าของบ้านที่เป็นตระกูลที่ทำอาชีพขาไม้ แต่ไม่ใช่ไม้ธรรมดา แต่เป็นไม้ที่นำเข้าจากป่าช้า ผมอ่านแล้วก็แทบจะโยนโทรศัพท์ทิ้งครับ ในกระทู้มีคนเข้ามาตอบเยอะมากครับ บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องแต่ง บางคนก็บอกว่าเคยได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกัน แล้วก็มีคนหนึ่งที่เข้ามาตอบว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของตระกูลทำโลงศพมาก่อนครับ แล้วไม้ที่ใช้ในการสร้างบ้าน ก็เป็นไม้ที่เหลือจากการทำโลงศพ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ถูกนำมาทำเป็นโลงศพที่ไม่สามารถนำไปขายได้ เพราะมันมีตำหนิหรือมีรอยแตกร้าว แล้วเจ้าของบ้านก็เลยเอาไม้พวกนั้นมาทำบ้านแทน ผมอ่านไปก็ขนลุกไปครับ ผมเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วครับ ผมรีบโทรไปหาชินอีกครั้งครับ ชิน กูเจอเรื่องแล้วว่ะ ผมพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ แล้วก็เล่าเรื่องที่ผมเจอในอินเทอร์เน็ตให้มันฟังทั้งหมด ชินมันก็เงียบไปพักหนึ่ง แล้วก็บอกผมว่าให้ลองสังเกตดูดีๆครับ ว่าที่เสาบ้านมันมีอะไรที่แปลกไปจากเดิมไหม ผมก็เลยเดินไปดูที่เสาต้นเดิมที่ผมเจอเป็นต้นแรก แล้วผมก็ต้องตกใจครับ เพราะรอยขีดข่วนบนเสานั้น มันดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นจากเดิมครับ มันมีรอยใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ที่ผมเห็นชัดที่สุดคือ รอยขูดขีดเหล่านั้น มันดูเหมือนจะค่อยๆก่อตัวเป็นรูปทรงบางอย่าง ผมพยายามจะเพ่งมอง แล้วก็เห็นว่ามันค่อยๆก่อตัวเป็นตัวอักษร แต่มันไม่ใช่ตัวอักษรภาษาไทย มันดูเหมือนตัวอักษรโบราณ ผมก็เลยลองถ่ายรูปส่งไปให้ชินดู ชินมันก็บอกว่ามันไม่เคยเห็นตัวอักษรแบบนี้มาก่อน แต่ก็รู้สึกว่ามันคุ้นๆเหมือนกัน แล้วจู่ๆผมก็รู้สึกถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านตัวผมไป ทั้งๆที่ในบ้านไม่มีลมเลยครับ แล้วผมก็ได้กลิ่นอีกครั้ง กลิ่นดอกไม้เก่าๆ กลิ่นที่คล้ายกับดอกไม้แห้งๆ แต่ก็ไม่ใช่อีกเช่นเคย มันเป็นกลิ่นที่อับๆ แล้วก็เหมือนกลิ่นอะไรบางอย่างที่กำลังจะเน่าเปื่อย ผมรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านเลยครับ ผมรู้สึกกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมไม่อยากอยู่ในบ้านนี้อีกแล้วครับ ผมอยากจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ผมอยากจะหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมพยายามจะโทรหาเพื่อนอีกคนครับ วิน แต่โทรไปเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรับสายเลย ผมเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป ผมควรจะทิ้งข้าวของทั้งหมดแล้วหนีไปเลยดีไหม หรือผมควรจะอยู่ที่นี่แล้วเผชิญหน้ากับมัน ผมไม่รู้เลยจริงๆครับ ผมตัดสินใจว่าไม่หนีครับ เพราะถ้าหนีไป ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในบ้านนั้น มันจะตามผมไปไหม ผมก็เลยโทรหาชินอีกครั้ง แล้วบอกมันว่า ผมจะไม่หนี แต่จะอยู่หาคำตอบครับ ชินมันก็ตกใจ แล้วก็บอกผมว่า ถ้าผมจะอยู่ มันก็จะช่วยผมเต็มที่ ผมก็เลยบอกมันว่า ให้มันลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวอักษรโบราณที่ผมส่งรูปไปให้ดู เผื่อว่าจะเจออะไรบ้าง ส่วนผมจะลองค้นหาอะไรบางอย่างในบ้านดูอีกครั้งครับ เผื่อว่าจะมีเบาะแสอะไรที่หลงเหลืออยู่ ผมใช้เวลาเกือบทั้งวันในการค้นหาบ้านดูอีกครั้ง คราวนี้ผมค้นหาอย่างละเอียดครับ ทุกซอกทุกมุม ทั้งในตัวบ้านแล้วก็ใต้ถุนบ้าน ผมเจอเข้ากับบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งครับ มันถูกซ่อนไว้ใต้แผ่นไม้พื้นเก่าๆ ผมก็เลยหยิบขึ้นมาดู แล้วก็พบว่ามันเป็นบันทึกของเจ้าของบ้านคนก่อนๆครับ ไม่ใช่เจ้าของบ้านที่เช่าผม แต่เป็นเจ้าของบ้านที่สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาครับ ในบันทึกเขียนด้วยลายมือ แล้วก็เล่าเรื่องราวการสร้างบ้านหลังนี้ ที่ใช้ไม้จากป่าช้า ซึ่งเป็นป่าช้าที่เจ้าของบ้านเป็นผู้ดูแล แล้วก็มีเรื่องราวของวิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในไม้เหล่านั้น แต่ก็ถูกนำมาทำเป็นโลงศพ แล้วก็ถูกนำมาทำเป็นบ้าน วิญญาณเหล่านั้นจึงถูกขังอยู่ในเนื้อไม้ แล้วก็ไม่สามารถไปไหนได้ ผมอ่านบันทึกไปก็ใจสั่นไปครับ แล้วก็ยิ่งอ่าน ผมก็ยิ่งเห็นใจพวกเขานะครับ พวกเขาไม่ได้อยากจะทำร้ายใคร พวกเขาแค่ต้องการเป็นอิสระ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างให้พวกเขา ผมก็เลยโทรหาชินอีกครั้ง แล้วบอกมันว่าผมเจออะไรบางอย่างแล้ว แล้วก็บอกมันว่าผมจะทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณเหล่านั้น ชินมันก็ตกใจ แล้วก็บอกว่ามันไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหม แต่มันก็เชื่อในตัวผม แล้วมันก็บอกผมว่ามันไปเจอข้อมูลมาแล้ว ตัวอักษรที่ผมส่งไปให้มันดู มันคือตัวอักษรโบราณที่ใช้ในการทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ แต่มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพิธีเท่านั้น มันบอกว่าผมต้องทำพิธีทั้งหมดถึงจะปลดปล่อยพวกเขาได้ ผมก็เลยบอกให้ชินบอกขั้นตอนการทำพิธีให้ผมทั้งหมด ชินมันก็บอกผมอย่างละเอียด แล้วก็บอกว่ามันเป็นพิธีที่อันตรายมาก ถ้าทำผิดพลาดอาจจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นได้ แต่ผมก็ตัดสินใจแล้วครับ ผมจะไม่ถอยแล้ว ผมจะช่วยพวกเขา ผมจะช่วยให้พวกเขาเป็นอิสระ ผมก็เลยเริ่มเตรียมตัวทำพิธีตามที่ชินบอก ผมเริ่มจุดเทียน แล้วก็วางของตามที่มันบอก แล้วผมก็เริ่มท่องบทสวด ผมสวดไป แล้วก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่วนเวียนอยู่ในบ้าน มันไม่ได้เป็นพลังงานที่น่ากลัว ผมรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่พวกเขาต้องทนมานาน ผมก็เลยสวดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าพิธีจะสำเร็จ ผมใช้เวลาทำพิธีอยู่นานครับ นานจนไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปเท่าไหร่ ผมสวดบทสวดไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกได้ถึงพลังงานที่วนเวียนอยู่ในบ้าน มันค่อยๆ สงบลง หลังจากนั้นผมก็รู้สึกได้ถึงความโล่งอกอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมากขึ้น ผมรู้สึกเหมือนบ้านหลังนี้ มันกลับมาเป็นบ้านธรรมดาอีกครั้ง ไม่มีกลิ่นอับๆ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีความรู้สึกน่ากลัวอีกต่อไป ผมก็เลยรีบโทรไปหาชิน แล้วบอกมันว่า ผมทำสำเร็จแล้ว ชินมันก็ดีใจกับผมมากครับ แล้วก็บอกว่ามันบอกแล้วว่าผมต้องทำได้ เราคุยกันอีกสักพัก ผมก็วางสาย แล้วก็เดินไปดูรอบๆบ้านอีกครั้ง คราวนี้ผมมองไปที่เสาบ้าน แล้วก็พบว่ารอยขีดข่วนบนเสานั้น มันหายไปหมดแล้วครับ มันเหลือไว้แต่เพียงเนื้อไม้ที่เรียบเนียน ผมรู้สึกเหมือนกับว่า สิ่งที่ผมเจอมาตลอดหลายวัน มันเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ผมก็รู้ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องจริงที่ผมต้องเผชิญหน้ากับมัน และผมก็ทำมันได้สำเร็จ ผมใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อครับ แต่คราวนี้ผมไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ผมรู้สึกเหมือนมีเพื่อนที่มองไม่เห็นอยู่รอบๆตัวผม พวกเขาไม่ได้มาในรูปแบบที่น่ากลัว แต่มาในรูปแบบของความเงียบสงบ ความอบอุ่น ความรู้สึกที่เหมือนกับว่า พวกเขาจะคอยปกป้องผม แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผม ผมเลยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขครับ ผมทำงาน ผมทำสวน ผมทำอาหาร ผมใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในบ้านหลังนี้ บ้านไม้โลงที่เคยเต็มไปด้วยความน่ากลัว แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นบ้านที่ผมรักมากที่สุด บ้านที่ผมจะไม่มีวันลืม ผมใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นมาได้เกือบปีแล้วครับ แล้ววันหนึ่ง ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าของบ้านคนเก่า เขาบอกผมว่าเขากำลังจะกลับมาที่บ้าน แล้วก็อยากจะขอให้ผมย้ายออก เพราะเขาจะเอาบ้านไปทำเป็นบ้านพักคนชรา ผมก็รู้สึกเสียใจนะครับ เพราะผมรักบ้านหลังนี้มาก แต่ผมก็เข้าใจเขาครับ เพราะมันเป็นบ้านของเขา ผมก็เลยตอบตกลงที่จะย้ายออกครับ แล้วก็บอกเขาว่าจะย้ายออกเมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าจะให้เวลาผมอีก1 เดือนในการหาบ้านใหม่ ผมก็เลยตอบตกลงครับ แล้วก็เริ่มหาบ้านใหม่ในทันที ผมใช้เวลาหาบ้านอยู่หลายวันครับ แต่ก็ไม่มีบ้านไหนที่ถูกใจผมเท่าบ้านหลังนี้เลยครับ ผมรู้สึกเหมือนบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของผมจริงๆ ไม่ใช่แค่บ้านเช่า ผมก็เลยรู้สึกเสียใจมากๆครับ ผมก็เลยเดินไปรอบๆบ้าน แล้วก็รู้สึกถึงความเศร้าสร้อย ผมบอกกับพวกเขาว่า ผมกำลังจะย้ายออกแล้วนะ แล้วผมก็บอกพวกเขาว่า ผมจะไม่มีวันลืมพวกเขา แล้วผมก็เดินไปลูบเสาไม้ต้นที่ผมเจอเป็นต้นแรก แล้วผมก็รู้สึกได้ถึงความเย็นสบายที่เข้ามาสัมผัสกับมือของผม เหมือนกับว่าพวกเขากำลังโบกลาผมอยู่ ผมก็เลยน้ำตาไหลออกมาครับ ผมรู้ว่าผมจะต้องจากบ้านหลังนี้ไปแล้วจริงๆ วันย้ายของผมมาถึง ผมก็ขนของออกมาจนหมดแล้วครับ แล้วผมก็เดินไปรอบๆบ้านอีกครั้ง เพื่อเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย ผมมองไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาอยู่รอบๆบ้าน แล้วก็มองไปที่บ้านไม้ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าผม ผมรู้สึกได้ถึงความรักที่ผมมีกับบ้านหลังนี้ แล้วผมก็เดินไปขึ้นรถ แล้วก็ขับรถออกไปจากบ้านหลังนั้น ผมขับรถไปได้ไม่นาน ผมก็หันกลับไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้ง แล้วผมก็เห็นแสงสว่างสีขาวนวลตา ปรากฏขึ้นมาที่หน้าต่างบ้าน แล้วก็มีกลุ่มควันสีขาวลอยออกมาจากบ้าน กลุ่มควันเหล่านั้นลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็ค่อยๆจางหายไป เหมือนกับว่าพวกเขากำลังโบกมือลาผมอยู่ แล้วผมก็ขับรถต่อไป พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า ผมมีความสุขครับ ที่ได้เจอบ้านหลังนี้ แล้วก็มีความสุขที่ได้ปลดปล่อยพวกเขา ผมรู้ว่าไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหน ผมก็จะไม่มีวันลืมบ้านไม้โลงหลังนี้ และผมจะไม่มีวันลืมเพื่อนที่มองไม่เห็นของผมตลอดไป หลังจากย้ายออกมาจากบ้านไม้โลง ผมก็มาเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆ อยู่ในตัวเมืองครับ ชีวิตของผมก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ผมกลับไปทำงาน กลับไปใช้ชีวิตในเมืองที่วุ่นวาย แต่ก็มีบางครั้งที่ผมรู้สึกคิดถึงบ้านหลังนั้นครับ ผมคิดถึงความเงียบสงบ ผมคิดถึงความรู้สึกที่อบอุ่น ที่ผมได้รับจากบ้านหลังนั้น ผมคิดถึงเพื่อนที่มองไม่เห็นของผม ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมบ้านหลังนั้นอีกครั้ง ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ผมขับรถไปตามเส้นทางเดิม จนไปถึงหน้าบ้าน ผมก็ต้องตกใจครับ เพราะบ้านหลังนั้นไม่ได้เป็นบ้านร้างอีกต่อไป มันถูกปรับปรุงใหม่หมดเลยครับ มีการทาสีใหม่ มีการปลูกต้นไม้ใหม่ แล้วก็มีป้ายชื่อเขียนว่า บ้านพักคนชรา ผมก็เลยตัดสินใจลงไปดูครับ ผมเดินเข้าไปในบ้าน แล้วก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็มีความสุข คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่นั่น พวกเขากำลังนั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็มีคนดูแลที่กำลังดูแลพวกเขาอย่างใกล้ชิด ผมรู้สึกดีใจครับ ที่เห็นบ้านหลังนี้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผมเดินไปที่เสาบ้านต้นเดิม แล้วก็ลองใช้มือลูบๆดู ผมรู้สึกได้ถึงความเย็นสบายที่เข้ามาสัมผัสกับมือของผม เหมือนกับว่าพวกเขากำลังบอกผมว่า พวกเขาสบายดี แล้วก็มีความสุขดี ผมก็เลยยิ้มออกมาครับ ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำไป มันไม่ใช่การปลดปล่อยดวงวิญญาณ แต่มันคือการทำให้บ้านหลังนี้ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แล้วก็เป็นสถานที่ที่ผู้คนจะมีความสุข ผมก็เลยเดินไปคุยกับคนดูแลที่อยู่ที่นั่นครับ แล้วก็ถามเขาว่า บ้านหลังนี้เคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างไหม คนดูแลเขาก็ทำหน้างงๆ แล้วก็บอกว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ บ้านหลังนี้เงียบสงบ แล้วก็อบอุ่นดี ผมก็เลยรู้สึกดีใจครับ ที่ไม่มีใครต้องมาเจอเรื่องราวแบบที่ผมเจออีกต่อไป ผมใช้เวลาอยู่ที่นั่นอีกสักพัก แล้วก็ขอตัวกลับครับ แล้วผมก็ขับรถกลับบ้าน พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า ผมรู้ว่าไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหน ผมก็จะไม่มีวันลืมบ้านไม้โลงหลังนี้ 1 เดือนต่อมา ผมได้รับจดหมายฉบับหนึ่งครับ จดหมายไม่มีจ่าหน้าผู้ส่ง แต่มีที่อยู่บ้านไม้โลงเป็นที่อยู่ผู้ส่ง ผมก็เลยรู้สึกแปลกใจครับ ผมก็เลยเปิดอ่านดู แล้วผมก็ต้องตกใจครับ เพราะจดหมายฉบับนี้เขียนด้วยลายมือ แล้วก็มีเนื้อหาที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นจดหมายจากเจ้าของบ้านคนแรก คนที่สร้างบ้านไม้โลงขึ้นมาครับ ในจดหมายเขียนไว้ว่า เขาได้ทำพิธีบางอย่าง เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในไม้ แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ เพราะเขาทำพิธีไม่ครบถ้วน แล้วเขาก็รู้สึกผิดมากที่ต้องทิ้งวิญญาณเหล่านั้นไว้ในบ้าน เขาบอกว่าเขาได้ทิ้งจดหมายฉบับนี้ไว้ เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีใครบางคนมาเจอ แล้วก็มาทำพิธีให้พวกเขา เขาบอกว่าเขาหวังว่าคนที่มาเจอจดหมายฉบับนี้ จะสามารถทำสำเร็จ แล้วก็ทำให้บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผมอ่านจดหมายจบ แล้วผมก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก ผมรู้สึกเหมือนว่า ผมไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เช่าบ้าน แต่ผมเป็นคนที่ถูกเลือกมา ให้มาทำภารกิจบางอย่าง ผมรู้สึกเหมือน ผมได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ทำให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นได้ไปสู่สุคติ ผมรู้สึกเหมือน ผมเป็นฮีโร่ แต่เป็นฮีโร่ที่ไม่มีใครรู้ นอกจากผมแล้วก็พวกเขา ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บจดหมายฉบับนี้ไว้ครับ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ผมเคยได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เคยได้ช่วยชีวิตใครบางคน